ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจในหน้า Facebook ของเรานะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับแล้วก็ search คำว่า km-social เนาะลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนี้ได้เลยใครที่เพิ่งเข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่แบบอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปตรงนี้เลยแล้วก็จะเลือกเป็นเพิ่มยอดไลค์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นตัวที่1ก็แล้วกัน แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยผมจะวางไปเลยเนาะแล้วก็จำนวนตรงนี้ครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยเนาะก่อนเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์คุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าปอกการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตอนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยเนาะก็มาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระนี่เนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้กันทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูบริการกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ประมาณนี้เลย ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วครับอย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขเรื่องคุณใครมีความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ add ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ 71 ไลค์เองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการอยู่นะครับแต่ก็เริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วเนาะก็จะต้องรอสักครู่นะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่รอไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็มาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยเนาะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น100%แต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ